สวัสดีครับ <laughs> นะ ยังไงครับวันนี้เรามากับ ดอกไม้สวยๆนะฮะที่สวนเราเอง
สวยเลยนะลก
<laughs> เอาเลยโอ้โห พามาดูบรรยากาศนะครับ
ค่ะ
แปลงนี้นะครับก็ประมาณ ล่าสารวันที่1พฤษภานะฮะ ต้นใหญ่ ปีที่แล้วก็ทำประมาณวันที่5มีนาพอมาปีนี้เราวางแผนให้เลื่อนออกมาอีกเพราะว่าปีที่แล้วดกจัดนะฮะก็เลยเลื่อนออกมาประมาณเดือนกว่าๆเกือบ2เดือน วันนี้ก็อายุของลำไยแปลงนี้นะครับที่เราเรียกว่าแปลงไร่ใต้นะครับ1เดือนกับอีกประมาณ4วันนะครับแปลงนี้ครับจะพ่น ปุ๋ยบำรุงครั้งที่4อีกทีในวันที่ประมาณวันที่9นะครับจะบำรุงครั้งที่4เปิดตาดอกมาแล้ว2แล้วบำรุงอีก1ครั้งไปแล้วนะครับด้วย3 50 37แปลงนี้ใช้3 50 37ตลอดเลยนะครับ ยาวนานตั้งแต่เปิดตาดอกเลย มันก็เลยจะทำให้เหมือนเฮ้ยทำไม32 33วันแล้วทำไมฉีดยาบำรุงได้แค่3ครั้งเองเพราะว่าเราเปิดตาดอกช้านะครับเปิดประมาณวันที่19นะครับ แปลงนี้ครับเป็นอีกหนึ่งแปลงนะครับที่เราไม่ใช้6 20 30นะครับ เราวางแผนโดยการใช้3 50 37บวกเจอมิเนตนะครับ มาดูดอกครับเป็นยังไงบ้าง นะวันนี้พ่นไปแล้ว3รอบเปิดตาดอก2รอบแล้วก็บำรุงดอก นะครับหลังจากเปิดตาดอกไปรอบหนึ่งแล้ว วันพฤหัสจะครบกำหนดนะครับพ่นรอบที่4นะครับณตอนนี้ก็จะมีใบอ่อนมาบ้าง ดอกบ้างปนใบบ้างนะฮะหลากหลายอาการจริงๆนะครับแต่ก็ให้เห็นทรงดอกและฟอร์มดอกมาแล้ว ออกแบบนี้นุชกังวลอะไรไหม
ไม่กังวลค่ะ เพราะว่าเห็นหลายแปลงแล้วที่ออกแบบนี้แล้ว
ครับ แล้วก็เป็นดอกปกติ
สุดท้ายแล้วจบครบก็คือสวยมากจ้ะ
เป็นดอกปกตินะครับ ข้างบนก็ดอกหมดแล้วนะฮะ
จ้ะ
อันนี้เราเรียกแปลงไล่ใต้นะครับฝั่งขวานะครับปีที่แล้วก็ได้ถ่ายเริ่มตั้งแต่ แปลงนี้ได้เราปีที่แล้วถ้าลองย้อนดูคลิปนะตั้งแต่เก็บกิ่งเลยเก็บกิ่งทำสารอะไรหมดอันนี้ตั้งแต่เปิด
อ่า จ้ะ ที่ใช้รถไถเก็บ
ใช่ครับแล้วก็จนเก็บผลผลิตเลย
จ้ะ จ้ะ
นะครับอันนี้ก็เริ่มต้นฤดูกาลใหม่อีกแล้ว อันนี้ผมเลือกใช้สูตรนี้นะครับ3 50 37กิโลครึ่งนะฮะแล้วก็เจอมิเนต150นะครับครั้งที่แล้วนะปรากฏว่ามาดูพัฒนาการของเขาหลังจากฉีดไปประมาณ4วัน ขิงก็น่าจะหลุดนะนี่ครับขิงก็หลุดแล้วก็ ดอกมันจะออกมาแบบ มีใบนิดๆแต่มันออกดอกมาเฉยๆอะนุชจะบอกยังไงนะ
จ้ะ มันก็
ดูทรงแล้วมันไม่ดูทรงแล้วถ้าเป็นวิธีการอื่นก็คงจะต้องตกใจอ่ะแล้วก็คงจะโหตายแน่กูต้องตัดใบแล้วแต่ของเราก็ปล่อยมันเดี๋ยวมันก็เทิร์นของมันเองอะไรอย่างเงี้ยครับปล่อยธรรมชาติของมันอย่างเงี้ยฮะดูฮะ
จ้ะ
อันนี้เราดูเฉพาะข้างล่างนะข้างบนนี่มันเป็นของมันหมดอยู่แล้วไม่ต้องกังวลเนี่ยฮะดูนี้ก็ได้นุช
จ้ะ
เนี่ยครับไม่ได้ใช้6 20นะครับ3 5 13 17นะครับเป็นปุ๋ยอีกหนึ่งตัวที่ปีนี้เราเลือกมาใช้นะครับเพราะเราดูจากสูตรแล้วว่ามันเป็นสูตรที่ค่อนข้างที่จะเหมาะกับฤดูกาลนี้นะครับ ก็ต้องงงกันอยู่แล้วครับเพราะปีที่แล้ว เราให้ใช้6 20บวก15 3 7 2ตัวบวกแต่พอมาปีนี้รู้สึกว่าอากาศมันแปรปรวนเยอะเหมือนกันนะครับแล้วก็เราเลือกใช้เจอร์มิเนตเข้ามาร่วมด้วยนี่ก็ออกมาหมดแล้วนะ ออกมาหมดแล้วนะครับเห็นหมดแล้วแปลงเนี้ยค่อนข้างที่จะสวยงามเขาบอกว่าให้ดูข้างล่างนุช ถ้าใช้ล่างออกเนี่ยข้างบนไม่ต้องดูเลย
จ้ะ
เพราะว่าข้างล่างมันจะโดนสารที่ค่อนข้างเยอะพอสมควรเพราะมันใกล้มือแล้วก็อัตราการโดนแดดของเขามันจะไม่ทั้งวันนะครับถ้าข้างล่างออกก็ออกครับ
จ้ะ
ตรงนู้นก็ออกดอกมาหมดแล้วเห็นใบอ่อนใบอ่อนแบบนั้นก็มีดอกนะเนี่ย
จ้ะ ค่ะ
นะครับมีดอกมาหมดแล้วนะครับ
อันนี้โดนลมหมดไปครึ่งหนึ่ง
เนี่ยครับใช้ล่างเห็นไหม
<chuckles> อันนี้โดนลมหมดไปซีกหนึ่ง
นะครับใช้ล่างเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยครับ โอ้ยนี่ขิงก็จะหลุดนุชดูดิเป็นอย่างนี้เราก็ไม่กลัวนะครับก็ใช้ตัว3 5 3 17นะครับนี่ขิงหลุดหมดแล้วเห็นไหมฮะ3 5 3 17แล้วก็เจอร์มิเนตได้ประมาณ100 ถึง 150ครับ อันนี้คือใช้ให้ขิงหลุดแล้วเห็นไหมฮะไม่ได้ใช้6 20ตัดขิงนะแต่ขิงหลุดแต่เป็นก้านแดงนะสังเกตดูดีไหมนุช
จ้ะ
ก้านแดงมีไข่ปลาแต่มีดอกและขิงหลุดแปลกไหม
อ่า
แต่เราไม่ได้ใช้สารตัดใบ
จ้ะ
นะครับเราคิดว่าการให้อาหารดอกที่มีค่อนข้างที่อัตราสูงและคุณภาพดีด้วยปุ๋ยกิฟฟารีนสูตรเนี้ยมันทำให้ดอกพัฒนาได้ดีกว่า นะครับ อะไรนะ เหม็นขี้ฮะ
เห็นตดตดมะ
เปล่าเหม็นขี้มันแค่ขี้มันนะอ๋อห้องน้ำอยู่ตรงนี้
อ๋อก็เหม็น
อะไรเขาบอกว่านี่ฮะเขาบอกว่า
เหม็นตด อ๋อเหม็นตดเหม็นตด
อะไรอยู่คนเดียวรู้คนเดียว
อยู่สองคน
อยู่สองคนรู้สองคนอยู่สามคนรู้หนึ่งคนครับ
รู้สองคน อยู่สามคน เออ
ก็คือตดเอง
แต่ไม่ได้ตดเนาะ
แต่ไม่ได้ตดฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวยังไงจะ อีกประมาณ3 วัน นะครับอีก3 วันเราจะมาพามาดูนะครับ นี่หันมาดูตัวนี้ก็ได้อ่ะจะไม่โดนแดด
ออกมาหมดแล้วเนาะ
อีก3 วันนะครับเราจะพาไปดูบรรยากาศแปลงที่3ที่เราแปลงที่4ที่เราลาดไปอันนี้คือแปลงที่3นะของปีนี้นะ
จ้ะ
ครับแปลงที่3จะพาไปดู อันนี้ร่างที่1เดี๋ยวเราไปดูแปลงที่ร่างที่4นะครับคืออายุประมาณณวันนั้นก็ประมาณ33-34 วันว่าพัฒนาการเป็นยังไง นะครับฉีดพ่นครั้งที่4รวมเปิดตาดอกด้วยจะใช้อะไรต่อไป ไปก่อนครับคลิปนี้สั้นๆครับไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ